สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องพบสาวกสองคนจากพระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบแปด ถึงข้อ สามสิบสี่
พระธรรมลูกาบทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบสี่ เมื่อเขามาใกล้หมู่บ้านที่จะไปนั้น พระองค์ทรงกระทำเหมือนจะทรงดำเนินเลยไป เขาจึงพูดหน่วงเหนี่ยวพระองค์ว่า เชิญท่านหยุดพักกับเรา เพราะว่าจวนเย็นแล้ว และวันก็ล่วงไปมาก พระองค์จึงเสด็จเข้าไปเพื่อพักอยู่กับเขา ต่อมาเมื่อพระองค์เสวยพระกายาหารกับเขา พระองค์ทรงหยิบขนมปัง โมทนาพระคุณ แล้วหักส่งให้เขา ตาของเขาก็หายฟาง และเขาก็รู้จักพระองค์ แล้วพระองค์ก็อันตรธานไปจากเขา เขาจึงพูดกันว่า ใจเราเร่าร้อนภายใน เมื่อพระองค์ตรัสกับเราตามทาง เมื่อทรงอธิบายพระคัมภีร์ให้เราฟังมิใช่หรือ แล้วคนทั้งสองนั้นก็ลุกขึ้นในโมงนั้นเอง กลับไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และพวกสาวกสิบเอ็ดคนชุมนุมกันอยู่ พร้อมทั้งพรรคพวก กำลังพูดกันว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเป็นขึ้นมาแล้วจริงๆ และได้ปรากฏแก่ซีโมน
ครับเป็นเรื่องราวของสาวกสองคนที่อยู่ในอารมณ์เดียวกันกับคนอื่นคือว่าหมดอะไรตายอยาก หมดกำลังใจ ความหวังที่หวังใจว่าพระเยซูจะมาเป็นผู้นำชนชาติอิสราเอลปลดปล่อยอิสราเอลให้พ้นจากอำนาจของโรมมันหมดไป สิ่งที่เขาทำได้นี่คืออยากกลับบ้านสองคนนี้ต้องการกลับไปบ้านของเขาคือที่เอ็มมาอุส ระหว่างที่ก็เดินคุยไปเขาก็พบพระเยซูกลางทาง แต่เขาก็จำพระเยซูไม่ได้ พระเยซูซักถามว่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน แล้วก็สำคัญทำไมหน้าตาเศร้าหมอง เขาบอกเอ๊ะท่านเป็นคน เดียวหรือที่ไม่รู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในสองสามวันที่เกิดขึ้น คือพระเยซู ผู้ที่เราหวังใจว่าเป็นพระคริสต์เนี่ย ได้ตายแล้ว นะฮะนั่นคือสิ่งที่เขาพูดกัน พระเยซูก็เดินไปกับเขา และก็เล่าเรื่องพระคัมภีร์ นะสดุดีผู้เผยชนะธรรมบัญญัติให้กับบรรดา สองคนนี้ฟัง พอไปถึงที่หมู่บ้านก็มีโอกาสได้กินอาหารด้วยกัน เมื่อกินอาหารตอนที่พระเยซูหักขนมปัง เขาจำได้ว่าเป็นพระเยซู นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นหลังนั้นพระเยซูก็อันตรธานหายไป นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเขาเลยไม่ไปละเอมมาอุส กลับมายังสาวกมาเล่าให้ฟังว่าเขาพบพระเยซู และหลายสาวกหลายคนก็บอกว่าเขาได้พบพระเยซูเหมือนกันเป็นการยืนยันกันนั้นเรื่องราวที่สองคนได้พบพระเยซูก็เป็นข้อคิดที่น่าสนใจอย่างหนึ่งสำหรับชีวิตวิถีชีวิตของเรา สิ่งแรกเลยที่ผมก็พยายามคุยบ่อยๆนะ ว่าสาวกสองคนเนี้ยพระคัมภีร์ใช้ว่าเขาพบพระเยซูและเขาจำพระเยซูไม่ได้ คำว่าจำไม่ได้เนี่ย ผมเชื่อว่า ไม่ใช่เขาจำไม่ได้ นะฮะ เขาก็คงจะมองดูโอหน้าตาคนนี้ เหมือนพระเยซู เพียงแต่เขาไม่เชื่อเป็นพระเยซู พระคัมภีร์เลยบันทึกว่าจำไม่ได้ นะคนเราเป็นไม่ได้เราก็อยู่กันมาสามปีกว่าจำไม่ได้จำได้ แต่ที่บอกจำไม่ได้เพราะว่าไม่ไม่เชื่อว่าเป็นพระเยซู เพราะว่าพระเยซูที่เขารู้จักนั้นตายแล้ว คนนี้อย่างเก่งก็หน้าตาคล้ายพระเยซู อันนั้นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นั้น คราวที่ผ่านมาความเชื่อทำให้เรามองเห็น ถ้าพูดตรงไปมานี่ก็เช่นเดียวกันความเชื่อเนี่ย เรามีความเชื่อแบบไหน เราก็คิดแบบนั้น เมื่อเราเชื่อพระเยซูตายแล้ว ต่อให้พระเยซูมาอยู่ตรงหน้าเราเราก็ไม่เชื่อว่าเป็นพระเยซู เพราะเราดูยังไงก็ไม่เชื่อว่าเป็นพระเยซู นั้นในชีวิตของเราในการติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ย ผมอยากให้เรามีภาพพระเยซูในสมองของเรา ว่าพระเยซูเราเชื่อเป็นใคร ถ้าเราเชื่อพระเยซูเป็นพระเจ้า เราจะมองพระเยซูอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราเชื่อพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าหรือพระเยซูไม่ใช่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เราก็จะมองพระเยซูอีกแบบหนึ่ง เราจะเห็นว่าหลายคนที่เชื่อพระเยซูในเชิงศาสนาเนี่ย ก็ไม่เคยคิดว่าพระเยซูเป็นจากความตาย และไม่เคยคิดว่าพระเยซูจะมีฤทธิ์อำนาจ และไม่เคยคิดจะอธิษฐานอะไรกับพระเยซูเพื่อทำการใหญ่ๆเพราะเขาเชื่อว่าพระเยซูตายแล้ว แต่คนที่เชื่อพระเยซูตายเป็นขึ้นจากความตายยังทรงพระชนอยู่เขาจะอธิษฐานเรื่องใหญ่ให้พระเจ้าทำและเขาพร้อมจะทำกับพระเจ้านั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นอันที่สองและทำไมเขาจำพระเยซูได้ นะฮะเหตุการณ์ที่เขากินอาหารกับพระเยซูตอนพระเยซูหักขนมปังหักปลาส่งให้เขาเขาจำได้เพราะนี่คือเหตุการณ์บนโต๊ะอาหาร เขาจำได้ นะฮะ ประสบการณ์ในพระเจ้า ทำให้เขามั่นใจว่าพระเจ้าที่เขาเชื่อทรงพระชนอยู่ คนที่ทำอย่างนี้ มีคนเดียวคือพระเยซู เพราะว่าปัสกาที่เขากิน นะไม่เหมือนกับปัสกาคนอื่นกินทำให้เขาจำแม่นปัสกาคนอื่นกินมีแกะมีอะไรต่างแต่ปัสกาที่พระเยซูกินของเขาไม่มีแกะ มีแต่ขนมปังและน้ำองุ่นนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเขาจำแม่น นะฮะเขาจึงมีความมั่นใจซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็ได้ยินคร่าวๆอยู่แล้วว่าพระเยซูเป็นจากความตายแต่เขาไม่เชื่อ นะเขาไม่เชื่อแต่วันนี้เขาเห็นเองและสิ่งที่ทำนี้ไม่มีใครทำนอกจากพระเยซูทำประสบการณ์ในพระเจ้าทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้ามีจริง นั้นก็หนุนใจทั้งหลายในที่นี้ให้เรามีความมั่นใจนะครับพระเจ้าพร้อมในการจะพิสูจน์ตัวเองให้เราเห็นว่าพระองค์พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่หน้าที่ของเราคือเรียนรู้จักที่จะรับเอาประสบการณ์พระเจ้าสำแดงกับเรา และเมื่อเรามีประสบการณ์เจ้ามากเท่าไหร่เราก็จะมีความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่มากเท่านั้น ชีวิตของคริสเตียนที่เชื่อพระเจ้าทรงพระชนอยู่ไม่ใช่เหตุการณ์ครั้งเดียวในชีวิต ที่เขามีต่อพระเจ้าและทำให้เขามั่นใจว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่ แต่เพราะเขามีประสบการณ์พระเจ้าต่อเนื่องครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าและต่อเนื่องทุกๆวันเขาจึงมีความมั่นใจว่าพระเจ้าที่เขาเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นั้นก็หนุนใจพี่น้องนะครับว่าชีวิตของเรานั้นจำเป็นต้องมีประสบการณ์พระเจ้าเสมอ ให้เราใกล้ชิดพระเจ้าไว้คำว่าใกล้ชิดพระเจ้าติดสนิทกับพระเจ้า ในความหมายหนึ่งคือว่าให้เรามีความผูกพันกับพระองค์และมีประสบการณ์กับพระองค์ตลอดเวลา และเราจะมั่นใจว่าพระเจ้าที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์เดช และเราจะมีความมั่นใจในการติดตามพระองค์และเราจะทำการใหญ่ๆที่พระเจ้าให้เราทำเกินกว่าที่เราจะเข้าใจร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์พระเจ้าอวยพรประทานสันติสุขสำคัญหลายในการติดตามพระองค์และมีประสบการณ์พระองค์เสมอทุกวัน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ถ้าพระเยซูถามท่านว่า แล้วพวกท่านว่าเราคือใคร ท่านจะตอบพระเยซูว่าอะไร
ข้อคิดประจำนี้นะครับ ท่านเชื่ออย่างไร ท่านจะมองเห็นอย่างนั้น
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคลิปต่างๆของช่อง KKPL Live และสามารถสนับสนุนพันธกิจ ผ่านข้อมูลที่ปรากฏบนหน้าจอ